สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ มาพร้อมที่ดินกว้างๆนะคะ แปลงนี้ 200 ตารางวาค่ะล้อมรั้วทำประตูเข้าออกไว้เรียบร้อยนะคะ มีความเป็นส่วนตัว มีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ อยู่แบบสไตล์บ้านสวนได้เลยค่ะทุกท่านลงต้นไม้เพิ่มหน่อยนะคะ เพื่อสร้างบรรยากาศในตัวบ้านของเรานะคะ บ้านสวนปรับปรุงใหม่ค่ะ พื้นที่ขนาด 200 ตารางวา ตัวบ้านหลังนี้นะคะมี 2 ห้องนอนค่ะ 1 ห้องน้ำนะคะ อยู่บ้านเลขที่ 223 บ้านถ่อนใหญ่ ตำบลนาข่า อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีค่ะ ราคา 968,800 บาทนะคะ พร้อมเข้าพักได้เลยนะคะทุกท่าน สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ หรือต้องการนัดชมแปลงจริง ท่านติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ ID Line ก็มีนะคะ นัดล่วงหน้าและไปดูพื้นที่ด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ สวัสดีค่ะ